สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งคือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุดินนะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณทางไกลเยอะมากเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะ ขณะนี้ เห็นสองสัญญาณเข้ามานะคะ สำหรับชาวธาตุดิน เป็นพลังงานที่สวยมากๆเลยนะ สัญญาณที่หนึ่งคือ ชาวธาตุดินบางคนนะคะ มีความรักเต็มหัวใจเลยนะ มีการรอคอยจังหวะเวลาการเดินทาง การใช้เวลาหวานร่วมกันนะคะมีการรอคอยจังหวะเวลาในการแต่งงานก็ได้นะ ว้าว สัญญาณสวยมาก <laughs> ต้องบอกกรี๊ดยาวๆนะคะ สัญญาณดีๆนะ สำหรับอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางแล้วนะคะ เป็นการเดินทางที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้เวลาหวานร่วมกันกับคนที่คุณรักนะ ก็คือคู่ของคุณนั่นเองนะ มีสัญญาณของการฮันนีมูนเกิดขึ้นด้วยนะคะในบางคู่การเดินทางครั้งนี้จะทำให้เกิดการแต่งงานขึ้นนะคะ ในคู่ความสัมพันธ์ก็ได้นะ พลังสวยมากเลยนะคะ ทั้งสองสัญญาณสองแบบเลยนะ คุณเป็นคนที่มีหัวใจที่ใจดีนะคะ น่ารักมีเมตตานะ เวลาตัดสินใจอะไรคุณก็จะเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ในอนาคตพลังออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ ที่จะทำให้สำเร็จนะคะ คือพลังของคุณเนี่ยเป็นพลังที่ ไม่ยอมแพ้ว่างั้นเถอะ แล้วก็จะทำทุกเรื่องราวให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ เป็นพลังความมุ่งมั่นที่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นพลังที่จะทำให้สำเร็จนั่นเองนะ มาดูพลังงานของชาวธาตุดินในช่วงเดือนเมษายนนะ เป็นพลังงานการรอคอยจังหวะเวลาเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการรอคอยจังหวะเวลาในการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ มองไปถึง future life เลยนะ คือ เหมือนคุณมีแผนในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะ ในช่วงเดือนเมษายนคุณอาจจะมีการ movement เดินทางนะคะ หรือมีการโยกย้ายอะไรบางอย่างนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตการงานการเงินนะคะ แล้วตัวคุณหัวใจก็คือเป็นการรอคอยที่จะเติมเต็มความรักนั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินคุณอาจจะมีอารมณ์แบบหวงคนรักบ้างนะคะ แอบหวงบ้างนะ แต่ก็เป็นอารมณ์ที่น่ารักนะคะ คือชาวธาตุดินจะมีพลังงานบวกในการจัดการเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความรักที่ดีนะ พลังออกมาสวยนะคะ สำหรับพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะ เขามีสัญญาณของคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีมากเลยนะคะ สายพร้อมเพย์นะ <laughs> แล้วก็กำลังรอคอยจังหวะเวลาเช่นเดียวกันนะคะ ในการเจอคุณ เขาอาจจะมีความกังวล มีความสับสน หรือนอนไม่หลับบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เหมือนอยากจะเร่งเวลาให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หัวใจต้องการอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังเป็นสัญญาณของการรอจังหวะเวลาอยู่นะคะ ดังนั้นตัวเขาเองอาจจะต้องมีการพักผ่อนหรือว่า คุณก็สามารถที่จะให้กำลังใจเขาได้นะคะ ชาวธาตุดินคือเขาอาจจะต้องการการพักผ่อนความมั่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่ชัดเจนนะ มาดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณว้าวมากเลย เป็นสัญญาณ King Queen นะคะ เป็นสัญญาณคู่ชีวิตนะคะ ว้าว เป็นคู่ชีวิตที่จะรักกันมากๆเลยนะคะ รอจังหวะเวลาการมอบถ้วยความรักให้แก่กันนะคะ Judgment เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และมีสัญญาณว่าข่าวดีนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการได้มาพบกันก็ได้นะ การได้มาพบเจอกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีช่วงอายุแตกต่างกันก็ได้นะคะ เหมือนช่วงวัยแตกต่างกันนะ และ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะ สัญญาณในอนาคตเนี่ยว้าวมากนะคะ เป็นสัญญาณของการตัดสินใจอะไรที่ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีตามทำนองคลองธรรมนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยได้พัฒนาความรักนี้มาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีสัญญาณของการเดินทางการขอแต่งงานนะคะ การที่จะมุ่งมั่นบุกบั่นทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในบางคู่ความสัมพันธ์คุณอาจจะมีการลงทุนธุรกิจร่วมกันนะคะ คือชาวธาตุดินเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก การงานการเงินก็ได้นะ แล้วตัวคุณจะใช้พลังงานบวกนะคะ เป็นพลังงานแห่งความดีความถูกต้องในการตัดสินใจเรื่องนั้นนะ พลังดีๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของการที่อยากขอแต่งงาน การเดินทางอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุดินหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาว้าวมากเลยนะ เป็นสัญญาณการมั่นหมายนะคะ Engagement นะคะ เป็นสัญญาณการมั่นหมายระหว่างคุณสองคน ถ้ายังไม่มีการมั่นหมายก็อาจจะเป็นลักษณะการพัฒนาความสัมพันธ์ในระดับเลเวลที่จริงจังมากขึ้นนั่นเองนะคะ พลังงานออกมาสวยมากเลยนะ และขอให้คุณเปิดใจเสมอ เพราะว่าคู่โซเมทหรือว่าคู่ชีวิตของคุณเขาอาจจะมีวัฒนธรรมหรือมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมหรือต่างศาสนาก็ได้นะคะ เขาก็เลยมีลักษณะของความคิดมีวัฒนธรรมอะไรบางอย่างแตกต่างกัน ดังนั้นชาวธาตุดินต้องมีการเปิดใจ การเปิดใจ การเรียนรู้กันนะคะ การพูดคุยกันจะทำให้ได้รู้จักซึ่งกันและกัน แล้วก็ผูกพันกันมากๆนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆสำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ Express your love นะ ขอให้แสดงออกถึงความรักของคุณนะคะ ความเป็นห่วง กำลังใจ คำพูดดีๆ คำหวานๆนะ แสดงออกถึงความรักให้คู่ในความสัมพันธ์คุณได้รับรู้นะคะ สิ่งนี้จะผูกใจของคุณสองคนไว้ด้วยกันนั่นเองนะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุดินหรือเปล่านะคะ จักระออกมาบอกว่าครั้งนี้คุณจะค้นพบคู่ชีวิต คุณจะค้นพบหัวใจของตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้เติมเต็มความรัก เติมเต็มหัวใจของคุณ เป็นอะไรที่ไบรท์สดใสมากๆนะคะ มีพลังของจักรวาลเทวดานางฟ้าเข้ามาปกป้องและคุ้มครองคุณ เหมือนเป็นพลังบุญในการที่จะดึงให้คุณทั้งคู่มาเจอกันนั่นเองนะคะ เป็นสัญญาณที่สวยมากๆเลยนะ อะไรก็ตามที่คุณสับสนนะคะ จักระออกมาบอกว่าขอให้คุณปรับสมดุลในเรื่องของความคิดอารมณ์ ความสับสนของคุณจะหายไปนะคะ ดึงพลังบวกของตัวเองขึ้นมาเยอะๆเลยนะ complete เรื่องราวในอดีตนะคะ อะไรที่คุณเคยเศร้าเสียใจเรื่องราวเก่าๆ ประสบการณ์เก่าๆ หรืออะไรก็ตามที่เป็นพลังงานลบนะคะ จากหัวใจคุณนะคะ แล้วก็ move on ไปข้างหน้านะ เพราะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ว้าว พลังดีๆนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Archangel แล้วก็ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุดิน และความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ เทวดานางฟ้าจะอยู่กับคุณในทุกๆครั้งที่คุณต้องการจะคุ้มครองปกป้องดูแลคุณนะคะ แล้วทำให้หัวใจคุณมีความเข้มแข็งมากๆนะคะ เหมือนดึงพลังงานบวกของคุณขึ้นมานั่นเองนะ ชาวธาตุดิน พลังออกมาสวยมากเลยนะคะ มาดูพลังของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เขามีพลังของการสื่อสารที่ดีมากๆนะคะ การเขียน การสื่อสารอาจจะเป็นการแชทก็ได้นะคะ การพิมพ์ การเขียน การพูดคุยอะไรที่เป็นการสื่อสารที่ดีๆ ให้กำลังใจเนี่ย เขาจะมีพลังอันนั้นที่สวยมาก เขาอาจจะลักษณะการเขียนหรือคำพูดของเขานะคะ จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานบวก มีพลังที่ดีขึ้นมากๆ แล้วถ้าเขาได้ส่งต่อให้ผู้คน เขาก็จะมีพลังงานบวกและพลังงานบุญขึ้นมากๆ เช่นเดียวกันนะ พลังงานสวยมากเลยนะคะ ปาฏิหาริย์ธรรมชาติออกมาบอกว่าพลังของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ เคมีสตรีดีมากนะคะ คือเขาจะตกหลุมรักคุณนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองจะเหมือนกับดึงดูดเขาให้เข้ามาในชีวิตได้อะไรประมาณนั้นเลยนะ พลังดีมากนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ที่มีการ movement หลังจากที่จบการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความสดชื่นสบายใจ แล้วก็เหมือนกับชีวิตมันสวยงามมากๆเลยนะคะ เมื่อมีความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูพลังของคนคนนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่ชีวิตมีการ movement นะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะมีการเดินทางบ่อย เขาอาจจะทำอะไรที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรบ่อยๆนะคะ ตัวเขาเองจะมีความสบายใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แล้วก็เขามี เอ่อ เขามีอารมณ์ของการเทคแคร์ดูแลนะคะ ชอบเอาใจคุณนะ ระหว่างคุณกับเขามีพลังเชื่อมโยงของการ movement นะคะ การ movement คือคุณกับเขาอาจจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ดึงดูดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบบางอย่างในชีวิตร่วมกันนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ พลังของความสัมพันธ์นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณทั้งคู่จะช่วยดูแลกัน จะ support ซึ่งกันและกันนะคะ ให้คำปรึกษาทุกเรื่องราวนะ เหมือนคุณทั้งคู่คุยกันมากขึ้น แล้วก็ให้คำปรึกษาเยียวยาหัวใจกันมากขึ้น ดึงพลังบวกซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ทุกเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันแบบเป็นเหมือนกับมันยังมืดดำคลุมเครืออะไรเงี้ย เหมือนจะมีสายฝนเข้ามาชะล้างทำให้มันสดใสสวยงามมากๆเลยระหว่างคุณสองคนนะคะ มีสัญญาณการ creation คือการสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ของคุณทั้งคู่ เหมือนคุณทั้งคู่ได้สร้างปาฏิหาริย์ร่วมกันอะไรอย่างนั้นเลยนะ เป็น dream time dream time ก็คือมีแผน มีความฝันหรือมีอะไรบางอย่างร่วมกันที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเอง เป็นพลังของการสร้างปาฏิหาริย์แห่งความสัมพันธ์นะคะ ว้าว สัญญาณสวยมากนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ